สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง108สาระของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะแอมก็จะมาพาเพื่อนๆนะคะทำซุ้มประตูงานแต่งนะคะ หรือซุ้มถ่ายรูปแต่งงานนั่นเองนะคะ ในการทำวันนี้นะคะ แอมก็จะใช้เป็นผ้าผืนยาวเลยนะคะ แล้วก็ในการทำซุ้มวันนี้เราจะไม่ใช้ดอกไม้ เหตุผลที่แอมไม่ใช้ดอกไม้นะคะ ก็เผื่อว่าเพื่อนๆบางคนต้องการประหยัดงบนะคะ แล้วก็มีผ้าผืนยาวๆอยู่แล้วเนาะ เราก็สามารถทำแบบนี้ได้เลยนะคะสำหรับขนาดฉากที่เห็นวันนี้นะคะ หรือขนาดโครงซุ้มที่เห็นนะคะ จะมีความกว้างอยู่ที่ 2 เมตร แล้วก็มีความสูงอยู่ที่ 2 เมตรเช่นกันค่ะ แอมก็จะทำการพันผ้าไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าแอมมีการจับจีบนะคะ ก็คือมีการทำให้ผ้าเขาเป็นจีบนะคะ ก็คือเพื่อให้เขาดูสวยงามนะคะ แอมจะเริ่มพันจากแบบท้องช้างที่มันต่ำๆนะคะ แล้วก็เลื่อนระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ให้เขาดูแบบมีมิติแล้วก็สวยงามค่ะ หลังจากที่เพื่อนๆพันผ้าเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถใช้เข็มหมุดนะคะ กรัดผ้าไว้นะคะ ให้เขาติดกันและให้เขาอยู่ในระดับที่เราต้องการนะคะ เนื่องจากว่าถ้าเราพันผ้าไปเรื่อยๆนะคะ ผ้าเขาก็จะแบบมีความรื่นนะคะ เขาอาจจะมีการแบบไม่ได้อยู่ในระดับที่เราจัดไว้นั่นเองนะคะพอมาถึงตรงมุมด้านขวานะคะ จะสังเกตว่าแอมจะพันผ้าติดกับโครงฉากเลยนะคะ เพื่ออะไร เพื่อเป็นการล็อกผ้าไว้นะคะ เพื่อไม่ให้เกิดการเคลื่อนที่ของผ้านะคะ หรือให้เคลื่อนที่น้อยที่สุดนะคะ พอมาถึงมุมนี้นะคะ เราก็จะจับผ้ามัดตึงเลยนะคะ มัดตึงไปกับโครงก่อนนะคะ เพราะว่าถึงขั้นตอนนี้แล้วแอมก็จะใช้เป็นผ้าตะข่ายสีขาวนะคะ มาทำเป็นช่อดอกตรงด้านขวามือนะคะ ซึ่งในการทำช่อดอกนะคะ แอมก็จะใช้ผ้าสีชมพูนี่แหละค่ะ สลับกับผ้าตะข่ายสีขาว โดยแอมจะใช้ผ้าสีชมพูนะคะ เป็นเกสรตรงกลางนะคะ แล้วก็จะใช้ผ้าตะข่ายสีขาวนะคะทำเป็นกลีบดอกด้านนอกค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันเลยนะคะ ว่าแอมทำยังไง ก่อนอื่นนะคะ แอมก็จะต้องมัดผ้าสีชมพูเป็นไส้ดอกนะคะ หรือว่าเป็นเกสรด้านในนั่นเอง ก็คือแค่พับทบผ้านะคะ เพื่อนๆแล้วก็ใช้ลวดมัดนะคะ เสร็จแล้วเนาะแอมก็จะมัดเป็นผ้าตะข่ายสีขาวเพิ่มเข้าไปนะคะ แล้วก็มัดลักษณะเดียวกันเลยค่ะเพื่อนๆ ก็คือมัดทบนะคะ แบบในคลิปเลยนะคะ เราก็จะใช้ลวดมัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ อันนี้นะคะแอมจะใช้เป็น กลีบนอกนะคะ เป็น6ช่อนะคะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็จะพันรอบเกสรที่เป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็ใช้ลวดนะคะ มามัดช่อแรกกับช่อสุดท้ายให้ติดกันแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วแอมก็จะยึดตรึงกับโครงเหล็กด้านหลังนะคะ ทำการคลี่ผ้าค่ะ ซึ่งคลี่จากเกสรด้านในที่เป็นสีชมพูนะคะ เสร็จแล้วก็มาฉีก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 คลี่ผ้าที่เป็น ผ้าตาข่ายสีขาวด้านนอกนะคะ อันนี้ก็คือต้องทำไปพักไปนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่า มันล้าเนาะ มันปวดแขนค่ะ เมื่อเราแบบยกแขนนานๆนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆที่ยังไม่ชำนาญนะคะ แนะนำว่าเพื่อนๆต้องมีทีมงานนะคะ หรือมีผู้ช่วยในการมัดลวดหรือว่าจับเป็นกลีบผ้านะคะ ไม่งั้นเพื่อนๆก็จะทำมาด้วยความลำบากนะคะ เพราะว่า ก็จะต้องใช้เทคนิคพอสมควรนะคะ อันนี้แอมก็จะเริ่มทำเป็นดอกที่2นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะจะทำทั้งหมด3ดอกด้วยกันนะคะ ก็ใช้ผ้าสีชมพูผืนเดิมนะคะ กับสีขาวผืนเดิมนะคะ ก็จะมามัดแบบนี้เลยนะคะ ดูเหมือนง่ายนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าก็ต้องใช้ทักษะกันพอสมควรนะคะ หรือว่าต้องฝึกฝนบ่อยๆ ถึงจะสามารถทำคนเดียวได้เนาะ แต่ถามว่ายากไหมก็ไม่ยากนะคะ แอมเชื่อว่าเพื่อนๆสามารถทำได้กันทุกคนแน่นอน เหมือนเดิมค่ะ มัดเก็บเหมือนเดิม ช่อแรกกับช่อสุดท้ายนะคะ ใช้ลวดมัดติดกัน แล้วก็ใช้ยึดติดกับโครงด้านหลังนะคะ ความจริงเพื่อนๆสามารถทำช่อดอกแบบนี้นะคะ โดยไล่มาจากโครงด้านบนได้เลยนะคะ แต่แอมน่ะอยากมาทำตรงมุมทางด้านขวามือนะคะ เพื่อให้เขาเพิ่มความเก๋ไก๋นะคะ อีกแบบนะคะ เพราะว่าถ้ามันเยอะไปเนี่ยแอมว่ามันจะดูรกๆนะคะ ก็เลยจะทำเป็นดอกแค่3ดอกนะคะ อยู่ทางขวามือนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือก่อนที่เพื่อนๆจะลงมือทำจริงๆ เพื่อนๆสามารถซ้อมทำช่อดอกก่อนได้นะคะ เหตุผลที่แอมเลือกใช้เป็นผ้าตะข่ายนะคะ เพราะเขาจะดูโปร่งแล้วก็ดูสวย แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีเพื่อนๆก็สามารถใช้ผ้าอื่นๆได้นะคะ เช่นผ้ายืดไฮเกรดเนาะ หรือว่าผ้าออร์แกนซ่า หรือผ้าซับในนะคะ ที่เหมือนผ้าสีชมพูที่แอมใช้พันโครงฉากอยู่นะคะ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ แต่เผอิญว่าที่บ้านแอมน่ะมีผ้าผืนยาวแค่สีชมพูนะคะ แล้วก็จะเป็นผ้าสีถูที่เพื่อนๆเห็นนะคะ แต่ก็ตรงกับความประสงค์ของแอมอะค่ะ เพราะแอมอยากให้กลีบดอกเขาดูแบบบางๆ ผิวๆ ฟูๆนะคะ อันนี้แอมเริ่มทำดอกที่3แล้วนะคะ การมัดผ้าแบบนี้นะคะก็ จะใช้เวลาที่แบบว่าเป็นงานเร่งด่วนนะคะ ที่เราจัดเตรียมดอกไม้ไม่ทันหรือจัดหาวัสดุอุปกรณ์ไม่ทันนะคะ มีแค่นี้ก็สามารถทำได้แล้วค่ะเพื่อนๆ เราก็เอามาประยุกต์ใช้เนาะแล้วก็มาตกแต่งเอานะคะ ซึ่งเทคนิคหลายอย่างนะคะ ก็มาจากการคิดต่อยอดหรือเป็นความคิดที่ริเริ่มมาจากตัวเราเองนะคะ อย่างแอมนะคะ แอมก็ไม่ได้เก่งนะคะ แค่แอมแบบ ลองผิดลองถูกนะคะ แล้วก็ลองทำนะคะ แล้วก็เอามาแบ่งปันเพื่อนๆแค่นั้นเองนะคะ เห็นไหมคะ เหมือนดอกไม้เนาะ เขาก็สวยไปอีกแบบนะคะ เป็นฟูๆฟุ้งๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แอมก็จะทำการจัดแจงผ้านะคะ แล้วก็ มัด จัดแจงให้เขาอยู่ในรูปแบบที่แอมต้องการนะคะ ว้าว ก็สวยไปอีกแบบนะคะเพื่อนๆ เนาะ ก็ดูดีไปอีกแบบนะคะ พอได้ช่อดอกเสร็จแล้วนะคะ แอมก็จะทำการมัดเก็บผ้านะคะ ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ อันนี้จะมัดต่ำหน่อยนะคะ เพื่อนๆ เพื่อให้เขาดูเหมือนม่านประตูนะคะ ความจริงตรงนี้ถ้าเพื่อนๆจะเพิ่มเป็นช่อดอกสีขาวเข้าไปก็ได้นะคะ ทางด้านซ้ายมือที่แอมมัดลวดเมื่อกี้นะคะ เขาก็จะแบบดูเป็นซุ้มประตูสวยๆอีกแบบนะคะ ซุ้มประตูของเราก็เสร็จแล้วนะคะ แต่แอมจะยังไม่จบเท่านี้นะคะ แอมจะลองใช้ผ้าสีขาวนะคะทำเป็นฉากด้านหลังนะคะ ก็คือเพิ่มผ้าสีขาวเข้าไปด้านหลังนะคะ อีกแบบหนึ่งนะคะ เพื่อให้ทำเป็นฉากถ่ายรูปได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากทำแค่ซุ้มประตู เพื่อนๆสามารถเอาไปประยุกต์ใช้เป็นแบบฉากถ่ายรูปหรือฉากพิธีก็ได้เลยนะคะ แค่ติดป้ายชื่อบ่าวสาวเข้าไปก็ใช้ได้แล้ว แอมว่าก็ออกมาดูดีและดูเก๋อีกแบบนะคะ เราก็จับจีบผ้านะคะ ให้เขาดูสวยงามนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับฉากของเราในวันนี้สำหรับคลิปนี้แอมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าหากเพื่อนๆต้องการพูดคุยหรือสอบถามข้อมูลกับแอมนะคะ ก็สามารถทักแอมไปได้ที่เพจ Facebook ชื่อเดียวกับชื่อช่องนี้เลยก็คือ108สาระ ยินดีตอบทุกคำถามที่ตอบได้สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ